เป็นเหตุการณ์สุดสยองรถเทรลเลอร์รู้จักเทรลเลอร์นะคันเบิ่มเทิมเลยขนส่งขนขอ่
ใช
งใหญ่ด้วยเหล็กทั้งคันเทรลเลอร์เนี่ยน่าจะหลับในป่ายซ้ายไปขวาแปลว่าข้ามเลนไปสุดท้ายแล้วข้างหน้าเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ขนาดไหนไหม
ฮะ
นี่คือมอเตอร์ไซค์
เฮ้ย
แล้วคนบนมอเตอร์ไซค์เป็นยังไงชมด้วยตาท่าน
โอ้โฮ
เป๋ย้ายเลนชนมอเตอร์ไซค์กระเด็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยบูบี้ส่วนคนคนนี้ ไม่ตายวะ
อืม ฮะ
รอดตายปาฏิหาริย์มาก
เฮ้ย
เหตุการณ์นี้ใครดูก็รู้เลยเดี๋ยวดูสภาพมอเตอร์ไซค์
อืม
แหลกลานบูบี้ขนาดไหนรถมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันเล็กอยู่แล้วแต่เจอเทรลเลอร์เทรลเลอร์คือใหญ่มอเตอร์ไซค์นี่แหลกยับเลยครับแหลกยับคนขี่ต้องดับสยองถึงจะได้คล้องจองกันแต่งานนี้เปล่าคนขี่ไม่เป็นคือไม่ถึงไม่ถึงขั้นแบบปลอดภัย
โอ้โฮ เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ถึงขั้นชีวิต
โอ้โฮ
คนเลยบอกว่าตกใจมากไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนดีเอาตกใจทีเรื่องตกใจคนโดนชนก็คือมอเตอร์ไซค์ไม่ตาย
อืม
รอดตายปาฏิหาริย์แต่ย้อนกลับมาไอ้รถคันใหญ่เทรลเลอร์ไปไงมาไงสันนิษฐานไว้ก่อนว่าน่าจะพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอระหว่างขับรถมาทางไกลวูบจ้ะ
โอ้โฮ
วูบดับวูบฟื้บไปจากขวาจากซ้ายป่ายไปขวาแปลว่ากินเลนทำให้คนเนี่ยโดนชนกระเด็นนะครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สยองจังหวัดระยองครับ
อืม
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ